ค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง G Swiss นะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมารีวิวบ้านนะคะ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อุดรธานีนะ วันนี้จะมาในหัวข้อ ไปอยู่ Switzerland มา สิบห้า ปี ได้อะไรมาบ้างนะคะ อืมได้หนี้มาก้อนโตค่ะ ได้หนี้มาก้อนโตนะคะ นั่นคือ กู้ซื้อบ้านนะคะ กู้เงินมาซื้อบ้านแล้วก็ซื้อรถในพร้อม พร้อมกันเลยนะคะอืม วันนี้จะพามารีวิวบ้านค่ะ อันนี้จะเป็น บ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ เป็น บ้านแบบมินิมอลหลังเล็กๆนะคะ เหมาะสำหรับอยู่ เป็นครอบครัวเล็กนะคะ ไม่เหมาะกับการเป็นครอบครัวใหญ่เนาะ เพราะว่ามันจะมีทั้งหมด สามห้องนอนนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็สองห้องน้ำด้วยกันนะคะ อ่าแล้วก็จะมีห้องครัวอยู่ด้านนี้นะคะ เล็กๆนะคะ อันนี้คือหน้าบานตรงนี้ เราต้องติดเองนะคะ แต่ทางโครงการเขาจะให้ครัวปูนมานะคะ แต่เราต้องมาเติมต่อเติมหน้าบานเองนะคะ มันจะเป็นบ้านโล่งๆเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ตกแต่งเองนะคะ อืม นี่ก็จะเป็นอีกห้องห้องนอนหนึ่งนะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ตกแต่งนะคะเออเป็นห้องโล่งๆเนาะ ตรงนี้ก็ใช้เป็น เอ่อ โต๊ะเครื่องแป้งชั่วคราวไปก่อนนะคะ ห้องนี้คิดว่าน่าจะเก็บเป็นห้องเอ่อทำเป็นห้อง walk-in closet นะคะ แล้วก็เก็บของนะคะ จากห้องโถงนะทุกคนมันก็จะมี นี่ ห้องน้ำนะคะ มี เอ่อ ที่อาบน้ำด้วยนะคะตรงนี้ ไอ เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเราต้องติดเองนะ ตรงนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะมีเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ นะคะ อันนี้ก็เป็นกระจกเนาะ มีโถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็ ห้องอาบน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เราติดตั้งเองนะคะ แต่เขาจะมีฝักบัวให้ธรรมดานะคะ แต่เราก็แบบ ด้วยความที่เราไปอยู่ต่างประเทศนานๆนะคะ เราก็ อาบน้ำอุ่นแล้วรู้สึกสบายตัวนะคะ ก็เลยติดเครื่องน้ำอุ่นไปสองเครื่องด้วยกันนะคะ ไป เนี่ยก็เป็น อาจจะดูรกนิดนึงนะคะ เพราะว่า จะไป เดินเขาจะไปเดินภูกระดึงในวันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น bed king size นะคะอืม อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะที่เราต้องซื้อมาตกแต่งเองนะ แล้วก็ม่านต่างๆนะคะ เราต้อง ตัด สั่งตัดนะคะ สั่งทำนะคะ ส่วนโครงการนะคะเขาจะมีแอร์ให้ สองเครื่องนะคะ อืมเขาติดให้ที่ห้อง Master Bedroom หนึ่งห้อง และห้องรับแขกตรงนี้อีกหนึ่งห้องนะคะ ส่วนตรงเนี้ยแอร์ห้องนั่งเล่นเราติดเองนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็น นะคะ พัดลม ทีวีนะคะอันนี้ต้องซื้อเองเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ก็ต้องซื้อเอง เพราะว่ามันก็จะเป็นบ้านเปล่าๆมาให้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นรถนะคะ ยี่ห้อ Mitsubishi Attrage นะคะ แบบเป็น city car นะคะ ขับในเมืองไปซื้อของช้อปปิ้งอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ป่ะเดี๋ยวเป็ดพาไปดูหลังบ้าน ส่วนต้นไม้พวกนี้คือโครงการเขาปลูกไว้ให้นะคะ ต้นไม้โดยรอบนะคะ จะเป็นไทรเกาหลีนะ ซึ่งเขาก็จะปลูกไว้ให้นะคะ ส่วนมะละกอนี้ คุณแม่ของดิฉันเป็นคนปลูกนะคะ เออสองต้นนะ เอาไว้กินสุก เพราะเป็นคนชอบกินมะละกอสุก นะคะ ตรงนี้มะม่วงนะคะ มะม่วง สองต้น เป็นมะม่วงพันธุ์สามฤดูนะคะ ปลูก อันนี้คุณแม่ปลูกค่ะ เป็น อันนี้คือต่อเติมนะคะ จริงๆบ้านมันเสร็จแล้วเนาะ แต่เราก็อยากต่อเติมข้างหลังบ้านนะ อืม เราอาจจะทำเป็นครัวในอนาคตนะคะ หรือว่าเป็นลานซักล้างนะคะ เพราะว่าบ้านสไตล์นอร์ดิกอะเนาะ หลังคามันจะ นิดเดียวไงเธอ อ่ะ ดูด้านข้างมันจะไม่มีหลังคาเลย หลังคามันจะแบบ เท่ากันกับผนังบ้านเลยไง อืม วันนี้เดี๋ยวช่างเข้ามานะคะ ก็จะปูพื้นแล้วก็ใส่หลังคาข้างบนนะ อืม นี่แหละค่ะ การไปอยู่ Switzerland มา สิบห้า สิบหก ปี นะคะ ก็ได้หนึ่ง ได้บ้านได้รถพร้อมหนี้ นะคะ ก้อนโตมาหนึ่งก้อนนะคะ มันเป็นการวางแผนที่เราจะเวลาเราเกษียณนะทุกคน เราจะย้ายมาอยู่เมืองไทยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วง อีกต้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้โครงการเขา ปลูกต้นแคนาไว้ให้นะคะ แล้วก็มัน ก็ตายไปแล้วหลังจากนั้นมาแล้วก็เอาต้น ต้นไม้ เป็นเป็นพันธุ์ของต่างประเทศมาปลูก นางก็ตายค่ะ คือ คือปลูกไปสามต้นละตายหมด นี่ต้นที่สี่ค่ะ แล้วเอาต้นมะม่วงมา เพราะว่ามะม่วงมันน่าจะทนสุด อืม นี่ก็คือโดยรวมรอบบ้านนะคะ นี่เป็นบ้านเอ่อ หลังเล็กๆนะทุกคน เพราะว่า เนื่องด้วยพี่อะไปทำงานที่ Switzerland ใช่ไหมเป็นเกี่ยวกับด้านเอ่อ ดูแลผู้สูงอายุเนาะอืมมันก็ทำให้ความคิดเราเปลี่ยนเลยแต่ก่อนเราอยากได้บ้านอยากได้บ้านหลังโตๆใหญ่ๆสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เราไปทำงานแล้วอะมันทำให้เราความคิด ต่างๆเราเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยทุกคนเราก็อยากรู้สึกว่าเราอยากได้บ้านหลังเล็กๆสามารถ ใช้อยู่ในอนาคตตอนที่เราอายุเยอะแล้วนะคะโดยที่เราไม่ต้อง เดินขึ้นชั้นสอง ใช่ไหมแล้วบ้านมันก็ต้องเป็นแบบ คือบ้านต้องเรียบอะค่ะคือมันจะจะต้องไม่ยกเอ่อ เขาเรียกอะไรวงกบข้างหน้านะคือพื้นมันต้องเรียบไปหมดเลยประมาณนี้ สามารถแบบเราเข็นรถวีลแชร์เข้าไปได้เผื่อในอนาคตนะคะหวังว่าคงจะไม่ได้นั่งวีลแชร์นะ แต่ว่ามันเป็นบ้านเล็กๆมันสามารถเดินไปห้องครัวได้ตรงนี้ ใช่ไหมคะเดินมาสองสามก้าวแล้วก็เจอห้องรับแขกตรงนี้ใช่ไหมคะ เดินไปสองสามก้าว แล้วก็เจอห้องน้ำตรงโน้นใช่ไหมคะ เดินไปอีกไม่กี่ก้าวนะคะก็จะเป็นห้องนอนเราตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นบ้านแบบ บ้านพักอะบ้านพักสำหรับผู้สูงอายุคือเหมาะมากนะคะ อืมคือมันก็เลยทำให้เราตัดสินใจว่า คือเรามาเจอบ้านแล้วเจอแบบบ้านอะแล้วก็รู้สึกว่าเราถูกใจแล้วก็โซนตรงเนี้ยคือจะเงียบมากแต่ก็ด้านหลังมันจะเป็นเอ่อ รางรถไฟเนาะก็จะอาจจะเสียงดังหน่อยช่วงรถไฟวิ่งผ่านซึ่งเราก็ไม่ติด ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ รถไฟเนาะอืม ค่ะ นี่ก็เป็นบ้านของ G Swiss นะคะ คร่าวๆเนาะมารีวิวรีวิวบ้านให้ดู พอคร่าวๆพอสังเขปนะคะ อ่ะวันนี้พี่จีนะคะต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ หากใครชอบนะคะกด subscribe subscribe ให้ช่อง G Swiss ด้วยนะคะไว้เจอกันค่ะช่อง พาเที่ยวแล้วก็ reaction นางงามนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ